ตอนน้องตอนนั้นผมมาดูตอนนั้นก็กี่ตัวสามตัวเนาะ ตอนนี้ก็สองเป็นสี่เป็นเป็นห้า
ผมก็เลยใจอยู่ทำไม มาที่เซเว่น นะครับเพื่อนประมาณเนี่ย
นู่นอินฝั่งนู้นก็ท้องไม่ใช่นี่ ฝั่งนู้นก็ท้องด้วยนี่
ว่าให้หมอมาดูมันทางอ่ะ มันไม่ขึ้น
มันขึ้น
เออมัน
มันมันมันไม่ติด
มันมันไม่ติดอ่ะ
อืม ก็จบ
ผมไปแล้วแต่มันมันไม่ติด ว่าอ่าชุดแรกมันขึ้นขึ้นพักวันอ่ะเริ่มเริ่มไม่พอไอ้หมอมันมาดูอ่ะ ไอ้รู้ปันโอ้
สาวแล้วสาวเลยสาวแล้วไม่ติดแต่ว่านมมันขึ้นนั่นน่ะไม่ใช่นี่
เออมัน มันขึ้นอยู่เลยว่าหมอดูแล้วว่ามันไม่ติดอ่ะมันจะลมว่าอ๋อเป็นลาวะ
<laughs>
มาดูเช้าน่ะ
จะได้ท้อง
มันเออทั้งสองตัวเลยแหละอยู่นี่ด้วย
อืม
ว่ามันไม่ติดโอ้เป็นเลย
ไม่ติดอะไรนมขึ้นขนาดนั้นน่ะ
มาละมาละ
นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่สวนแกนะครับว่าว่าแกมีอะไรบ้างนะครับที่สวน นี่ก็ปลูก พืชสวนครัวอีกต่างหากดูในทุ่งนาความสุข ทั้งนั้นแหละเนี่ย ก็ปลูก ผักเอ่ออนุสันปลูกผักชีประกาศ ผักชีลาว
พริกมี
พริกเต็มเลย นี่คุณตาก็อนุมาแนวนี้ไปนั่งไปนั่งปลูกผักเลย
พกชิดๆเลยครับ
นี่ก็ นะครับอันนี้ก็มะละกอเลย ยอดเลย โอ้ความสุขแค่นี้ก็ พอแล้วแม็กน้องแม็ก
อยู่เปล่า
แค่ไหน สุดยอดแล้ว ชีวิตคนเรา จะใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมั่งเนี่ยปุ๋ยปุ๋ยหมักอังเดียวใช่ไหมเนี่ยแม็ก
ๆใส่
ปุ๋ยขี้วัว
วน
นี่เลย นี่ถ้าปุ๋ยถ้าขี้วัวเยอะก็เอาปุ๋ยขี้วัวมาไอ้ จัดแสดงนะเนาะ
บาท
ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าปุ๋ยเคมีเลย ยอดสุดยอด นี่ครับชีวิตของเกษตรกรที่ดู เอ่อกลางทุ่งนาโหสุดยอดจริงๆเลย ชีวิตไปพอเพียง โน่ครับเลี้ยงเป็ดไข่ดูฝั่งโน้น นี่ก็ไก่ไข่ไก่ไก่พื้นเมือง
อืม
นะครับก็ทำนาปลูกผัก นะครับ ยายก็เลี้ยงหลานไป
เลี้ยงหลานไป
อ่าคุณตาก็กำลังไปปล่อยวัว
อืม
นะครับ
อืม
อืม ยอดเลยฝั่งนู้นเลย จะใช้เป็ดยิงไข่ทุกวันไหม
เพิ่งจะจะเริ่มไข่เมื่อเช้าได้สามฟองเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะได้ห้าเดือนพรุ่งนี้ถึงจะเต็มห้าเดือน
อืม อ๋อ อืม ครับอืมก็
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มไข่
มันต้องมีตัวผู้ด้วยตัวหนึ่งผมเห็นสองสามตัว
มีแต่พูดตั้งสี่ห้าตัวหนึ่ง
จับจับกิน
เออว่าจะลาบจะลาบ
ตัวผู้จะ จับกินจับ
<laughs> ว่าจะลาบมันหน่อย
ตัวผู้ก็จับกินสักสองตัวสองตัวหรือไว้สักสามตัวไปผสมพันธุ์
เออ เหลือนั่นแหละเหลือแค่สามก็พอ
ครับไว้ไว้ผสมพันธุ์
เอาแค่สองตัวจะลาบกิน
<chuckles> ลาบ
ปีใหม่ <laughs> ลาบกินปีใหม่
<laughs> จะลาบกินปีใหม่ช่วงเป็ดเป็ดไข่ นี่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่เลี้ยงเอ่อถ้าเราไม่ปลูก ปลูกเอ่อนั่นเองนะนานาปรังก็น่าจะปล่อยได้เนาะ
ได้
อืม
แต่นี่ช่วงนี้มันต้นยังอ่อนอยู่ยังไม่กล้าปล่อย
ครับขอให้มันแข็งก่อน
ให้ต้นมันแข็งกว่านี้ก่อนค่อยให้มันไปหากิน
กินหอยกินอะไรเนาะ
นี่นี่กำลังลงคลองกินกำลังกินในหอยหอยในคลองอยู่
ครับครับ อืม
ยังไม่ได้ลงนา
เดี๋ยวปีหน้าผมจะให้จะมีทำดีกว่านานู้น
ทำไปจะได้แบ่งฟางกัน
ครับ อยู่แค่นี้ก็เยอะแล้วมั้ง
ฟางอันนี้เนี่ยไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่
อืมนาปีไม่มีเลยด้วยผมผมไปดูฝั่งนู้นไม่
นาปีไม่ได้เลย
ไม่เลย อืม นี่ครับ ก็เป็นบริเวณนะครับในสวน นะครับของคุณตานะครับที่อยู่ใน ไอ้ทุ่งนานะครับ นี่ครับก็ตรงนี้ก็นาปรังนะครับที่ปลูกไว้ นะครับนาปรังนะครับ ตรงนู้นจะเป็น อืม คลองนะครับดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็คลองครับนี่เต็มเลยครับ แล้วก็ท่านก็ ขุดสระไว้นะครับหลายบ่อนะครับ เพื่อในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็ปลูกไม้สักด้วยนะครับ นี่ไม้สัก ทู่เลยครับนี่นะครับ ตามคันนานะครับไม้สัก นะครับแล้วก็ ขุดสระหลายบ่อนะครับเพื่อรองรับในในการทำนาในนาปรังนะครับ นี่นะครับก็ปลูกกล้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ อืม ใบเตยนะครับ ทุกที่นะครับ คือพูดง่ายๆคือ บริหารพื้นที่ได้ มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ เอาผ้าไว้นะครับเอาเอาผ้าไว้เพื่อไม่ให้ ปลาออกนะครับ นะครับ ส่วนพื้นที่ข้างในก็ มี เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ นี่เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ก็คือบัว นะครับเลี้ยงบัวด้วย นะครับ เพื่อเอาปุ๋ย ครับ เพื่อเอาปุ๋ยเอ่อ ใช้ประโยชน์นะครับในการใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้วัว นะครับนี่ นะครับได้ยินเสียงไหมครับเสียงเป็ดนะครับนั่น นะครับ เนี่ยไปดูเป็ดนะครับ นี่ก็ไม้ที่เขาปลูกไว้นะครับนี่ก็ตัด นะครับเป็นแกนแกนไม้ครับเปลือกไม้นะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็ เป็นเล้าเป็ดนะครับ นี่ก็ข้างในครับเป็ดเทศนะครับ อืม นี่ก็ใช้ ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วนะครับก็ใช้ เอาเข้าเล้าหมดแล้วนะครับ ยังเสียงดูเป็ดร้องดูเลยนะครับ นะครับไปไปดูเอ่อข้างในก่อนต่อนะครับ